วันนี้แม่เธอจะทำอะไรกินหรอ อุ้ย
นี่ไง ดูจากเมนูต้องต้มยำแน่ๆ นี่ไงเครื่องต้มยำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
นี่ไงพริกขี้หนู
อย่าลืมนมสดนะลูก
เฮ้ย เราลืมนมสด
นมสด แม่เธอทำกับข้าวอร่อยดีนะ ฉันกินทีไรซัดไปสองจานเลยเนี่ย
แม่ฉันบอกว่าเคล็ดลับคือการใส่ใจและใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุด
ก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าแข่งประกวดทำอาหารนะ ชนะชัวร์
งั้นวันนี้เราไปช่วยแม่ทำอาหารไหม แม่ได้สอนเราทำอาหารด้วย
โอเค
การประกวดแข่งขันประกอบทำอาหาร อาหารสูตรไหนถูกใจต่างถิ่น ซอฟต์พาวเวอร์
ชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 20,000 บาท ว้าว power มาก เลือกสร้างสรรค์ได้หนึ่งเมนู
ต้มยำกุ้งไหม
โอเค แข่ง
ต้มยำกุ้ง ต้มโคล้งต้มแซ่บ
ต้มมาม่าดีกว่าไหม
มั่นใจจังเลยนะ ระวังตัวให้ดีล่ะ ว่าเธอทั้งสองกำลังแข่งกับใคร
ถ้าพวกเธอไม่อยากแพ้ พวกเธอถอนตัวตอนนี้ยังทันนะ
แข่งขันวันที่ 5 มีนา ณ หอประชุมซอฟต์พาวเวอร์
อ่ะชนเราไปเตรียมวัตถุดิบกัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกเมนูอาหารหนึ่งเมนู อาหารสูตรไหนถูกใจต่างถิ่น ซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมเตรียมวัตถุดิบมาให้ครบ ผู้เข้าแข่งขันมีเวลาในการสร้างสรรค์เมนูอาหาร 50 นาที เมนูไหนชนะเลิศ การตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกเมนูอาหารหนึ่งเมนู อาหารสูตรไหนถูกใจต่างถิ่น ซอฟต์
เฮ้ย วัตถุดิบเราหายไปไหนหมด ต้องมีคนเอาไปซ่อนแน่
<laughs> สะใจเว้ย ไม่มีวัตถุดิบจะแข่งขันยังไงวะ
แพ้แน่นอนว่ะ
เหลือเวลา 30 นาที
ดูซิเรายังเหลือวัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วเรามาทำเมนูใหม่ในเวลาที่เหลือ
นี่ไง เหลือพริกแห้งกับใบมะกรูด นมสดแล้วก็ไม่เห็น เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
ชน จักกะจั่นในตู้เย็นบ้านเรา เราจะเปลี่ยนจากเมนูต้มยำกุ้ง เป็นจักกะจั่น
เหลือเวลา 10 นาที
โอ้
เหลือเวลา 5 นาที
เฮ้ย เรายังขาดน้ำจิ้ม
เฮ้ยนี่ไง น้ำจิ้มรสต้มยำกุ้ง ต้นตำรับของซอฟต์พาวเวอร์กินคู่กับจักจั่นทอดและสมุนไพรต้องซอฟต์พาวเวอร์แน่ๆ
การทำอาหารคือการใส่ใจในการทำ ไม่ใช่แค่ใช้สูตร เมื่ออาหารของที่หนึ่งถูกนำไปสู่จานของอีกที่หนึ่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อาหารจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนเข้าด้วยกัน เพราะสุดท้ายแล้ว รสชาติของบ้านอาจไม่ได้อยู่ที่เครื่องปรุงเท่านั้น แต่อยู่ที่ความรักและความใส่ใจที่ส่งต่อผ่านของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ